ผมจะมาสอนการวิธีกินกล้วยกินจังใดให้มันแบบ เออแซ่บกินให้ได้มันแบบมีอารมณ์อ่าบางคนกินกล้วยแล้วเออแก้แก้แล้วก็เอางอก
อ่า
กินข้าวเหรอ
กินเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการเออผมแม่เขาจะกินโลโลเล่ๆนะ
อื ม ว่าบ่แม่นละ <laughs> บ่แม่นละมะกรวยนะเอ
อะไรนี้เอ อ
อ
นะเอาไว้อีห่ามึง สบายดีทุกทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Saiyfon Thongpaserd แซนแนวเนาะอืมตอนนี้พวกเราก็หาก็มาแต่ส่งเคิงเด้อทุกคน หาก็มาส่งเคิงอยู่หันหงอรุณนะแล้วก็มาเลยมาแบบเออ เออขอโทษอะไรหลายๆทุกคน อืมกินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้เรากลับมาแวะเฮิรนป่าบู้นะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อเล็กออกว่าซังนะเราก็เลยซื้อของกินมาหาปลาบูลาบ แกงตามองห้งสงโควิดแล้วทุกคน
ใช่ละ
เป็นอะไรนะป่านมาแต่เวกวันนี้เหมยบอก
ก็เมื่อยอยู่แต่ก็สนุกเนาะ
เพื่อความรวยเนาะเอ
แม่น
อมื้อนี้เลขออกเลขออกมื้อนี้ซื้อเลขยัง
ไว้อุบไว้
เออเบิ่งเลย เงินขายเครื่องนะแม่นซื้อเลขหมดโอ้ย ตกใจ ไม่อาหารก็ตื่นมาเนี่ย
จะมาแต่สัก
อาบน้ำ
โอ้สภาพอีบาบู <laughs>
นี่เอา
อะไรน้องน้องน้องมินนี่อันนั้นก็คือลูกสาวของปะบูเด้อทุกคนเห็นบอ
ไม่ว่าปะบูอุบไว้เนาะปะบูมีลูกแล้วปะบูอุบไว้ให้สังคมฮู้น่ะ
อ่า อ่า
มื้อนี้เราจะมาเปิดเผยเนาะไม่ว่าอันนี้มันคือลูกปะบู
คือได้บุเออคือได้คือแห้งน่ารักน่า <laughs> น่ารักน่าซังกินข้าวแล้วเฮ้ย
อันนี้ เนี่ยกินแล้วแต่ว่าอยากอีกหอมแก้มนะหอมแก้มนะ
เอาแกไหม
หอมแก้มโซ่ไว้หอมแก้มนะ
เอาแกไหมไหม
นี่
เลขอย่างมันนี้เลขเอาเลขเอามันนี้
ชอบจุด เลขเอาอย่างมือนี้
น้องมินนี่
เลขเอาอย่างมือนี้
เลขอย่าง
ฮะเพลงยังเกาะ
เลขอย่างเลขช้า
อีแม่ไปห้องหมอแล้วบูยัง
บอเรานั่น
ใครในละวะ
แม่นใครแน่แล้ว
เด็กยังมื้อนี้เด็กยัง
เลขเอาอย่าง
ฮะ
เลขเอาอย่างมือนี้เลขจ้า
มึงกินข้าวกับอย่างบูมาเนี่ย
กินข้าวกับ กับ <laughs> กับปอมฝา <laughs> คมฝังจะมาเจ้ามือไปเอ่อกินข้าวบายป่าฮักบุยว่ะ
แต่ละมือกินแตลาบกินแตลาบแล้วทุกคนเห็นบ่
อันนี้ไหนอันนี้ไหน
บ้านนี้ก็ลาบบ้านนี้ก็ลาบเมื่อซื่นนะก็ลาบเมื่อนี้ก็ลาบ ออกจากวงการลาบมาได้
บ่แม่นน้ำขึ้นน่ะ
มีย่างไปกินเอาแล้วสิ
ผมถ้ามันบ่แม่นอ่ะ
มีแต่มันมีน้ำเย็น
อ๋อ
นน้ำเขาตู้เขาไปกดเอา
ไอ้บูแต่งตัวเป็นงามเด้อบูเอ้ย
อืม
งามดูดีมีราศีมีระดับ
แม่บาน
แม่สีเหือน
เออแม่สีเฮือนสินะเออมันก็งามแบบบานๆน่ะนะ
ต้องไปเฮ็ดคลิปกันนะ
<laughs> จะคือสากกระโปรงเดี๋ยวคือสากกระโปรงเฮ็ดแบบกับโตกับใจอ่ะ คนทุกคนบ่ต้องสงสัยเนาะว่าแองจี้ไปใส่แองจี้ยังบ่ทันได้ตื่นเนาะทุกคน มันเป็นคนที่ไปว่าตื่นยากแฮงแฮงอีโปะแล้วถ้าว่าเมื่อใดมันมันบ่มีเวียกมันจะนอนแบบบุฟเฟ่ต์เลยทุกคน เมื่อใดมันมีเวียกแล้วเมื่อเช้านี้เมื่อคืนวานนี่ฮะมันไปแต่ห้าโมงเช้าอีดาลี่ปลุกมัน มันก็มันอยากนอนแห้งอืม
เขาบอกไอ้กูเฮ็ดคลิปกวดแยงจี้อยู่สัน
จะกลอะไร
กวดนี่อย่างเป็น
กวนอาหารอย่างอันนั้นอันนี้มาลอกโอ้ยแม่งอะแม่มาโกยสวนนี่แม่เลยบ่แม่
มาแล้ว
Thank you นะ
บ่หลาย
มากล้วยอันเฮาไปอันย่ามมันให้มันอ่ะ
อ่ะตอนนี้มันอย่างน้อยนะ
อันนี้คือแม่ปลาบูนะทุกคน ดีแล้วว่าแม่เป็นไข้ฮะแม่
สิได้ไปจอย
เก็บพอ
ย่างบ่อืม
เดี๋ยวนี้เป็นตอม
สิได้ฟาดออกไปวิจัยลูกญาติบ่เลี้ยงตายจากพวกเจ้าย่านเป็นแล้วบ่เป็นก็ดีแล้ว
เฮ้ย
ย่านไปก่อน
ย่านไว้ก่อนเป็นมะเร็งมันบ่รอดเด้เนาะเป็นพอเนาะ
นี่ พอเฮาเป็นมะเร็งอันกระเพาะผ่าตัดแล้วดิเดือนแล้ว
เนี่ยเนี่ยพอไม้กับผ้าเดี๋ยว
อีพ่อเอ้ยกับ
แต่พอไปพอไปวิจัยได้ยังไงแล้วน่ะพอจะสีเบิ่งเนี่ยสิไปเบิ่งเนาะ
จะสิไปเมื่อไหร่
มันมากล้วยใหญ่จังเลยอะมันเนาะอันนึง
มันบ่กินได้ลูก
ป้าบาทซ้ำนี้แหละโอเคบ่ได้พ่อพ่อได้บ่ซ้ำนี้
เออ ซำนี้ว่ะ
เออได้ซ้ำนี้
ตลาด
คงค่อย
เอ้ ยบ่ได้กันล่างแต่ว่า
เศร้าแล้ว
บอกว่านี่ความใหญ่นี่พอแล้วซ้ำนี้แต่ว่าเอาความยาวนี่เบาแล้วซ้ำนี้อ้า
ข้าว
ค่อยซำนี้แหละ
ลองกินมึงเนาะ
คงค่อยนี่ซำนี้แหละ
ไม่เนี่ย
เอ้ย
ไม่น่า
น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่ง
What what it is what it is what it
What it is? Banana. Banana เอ
เห็นบ่
อน่ารักน่าจัง อันนี้คือมะกล้วยนะทุกคน
อืม
ทุกคนอาจจะแบบว่า หลาย ๆ คนนั้นยังกินกล้วยแบบพิษๆอยู่วิธีพิษๆอยู่มื้อนี้สายฝนจะมาสอนการวิธีกินกล้วยกินจังใดให้มันแบบ เออแซ่บกินให้ได้มันแบบมีอารมณ์อะสินะเออบางคนกินกล้วยแล้วเออแกแกแล้วก็เอางอก
อ่า
กินข้าวเหรอ
กินเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการเออบ่แม่นืเราจะกินโลโลเล่ๆนะกินกล้วยมันต้อง
อ ม อืม
ตอน
มีแบบ
ชิมมือ
กินอะไรให้มันแซ่บกินอย่างกระยากมันต้องมีวิธีการกินของมัน
signature
Example
example
เอาเลย
สมมติว่าอันนี้เป็นมะกล้วยนะ
อ่า
อืมเราก็ต้องเอามาในนี้ ทีนี้เราก็ต้องรูปมันก่อนว่าเออ
อืม
ขนาดนี้มันโอเคบอว้า
ซ้ำของไผ่อันนี้
หืม
ซ้ำของไผ่
ไอ้ห่าเนาะทีนี้เราก็มาแกะกระป่ายมันก้อนแบบเนื้อหุ้มมันเด้
อ่า
นั่งดีๆ
เออแต่ว่าต้องแกะทะลอกเบาๆ
เออ เนื้อหุ้มละหนึ่ง อ่า
ต้องทะลอกเบาๆหน่อยนึงอ่า
เพราะว่า มัน
คันแห้งแล้วมันอีเถอะจี
สำนี้พอ
อ่า
สำนี้เนาะก่อนจะกินเนาะก่อนจะกินเฮาก็เอามือเอาลองบ่ายในป่ายมันก่อนลองบ่ายมันลายหน่อยนึงบ่ให้ให้มันให้มันแบบออก
บ่ายให้ยังสัก
ให้
เบิร์ดอ่ะสินะ
ให้ฮู้ว่าอั่นปลายมันสินิ่มบ่
อ่าแล้วก็พี่เบิ้งแล้วก็พี่เบิ้งปลายมันนิ่มบ่เออเออนิ่ม
อ่า อ่าเอ้
เออนิ่มแล้วพูดได้ว่านิ่มแล้วก็
ย
บางหน่วยมันกับพองๆ
ก็
อ่า
แน่
บางด้วยมากสิบานคือลูกเฮ็ดอะนะ
บางหน่วยไปป่ายมันก็จะใหญ่
เออ
บ่แม่นละ
อ่ะเดี๋ยวเฮาแบบเทปอินเนาะหลังหลังจากเฮาบีบแล้วเออรู้สึกว่ามันนุ่มเนาะ
อืม
มันนุ่มแล้วเฮาก็มาเลียลงเบิ่งว่าสัมผัสลองเบิ่ง
เออ
เอามาสัมผัสว่าเออเฮาจะได้รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นแนวใดก่อนนะน้ำต้องแบบ
ๆสัมผัสปลาย
อืม
เบาๆนี่นะเอาลิ้นแตะเบาๆประมาณเนี้ย
คือบังหลังของ
เออ ถือว่าเออเออเออเฮาหูรสชาติเฮาหูอ่ำกลิ่นของมันแล้วเฮาก็
กินแล้วกิน
หลังจากนั้นเฮาก็
สัมผัสฝ่าย
อ้าย
เขาต้องวนก่อนเออ
เออ
ต้องวนว่าเออรสชาติของมะกล้วยเนี่ยเออมันมันเข้าหูแล้วนะให้มันแบบเข้ากระจายทั่วถึงอะนะทั่วถึงลิ้นรสชาติของมันนะนะเออต้องแบบ
อืม อ่า กลัวบ่แม่นละ <laughs> บ่แม่นละมากลัวนะเออ
อะไรนี้เอ อ หลังจากที่แบบว่าเออเฮาหูรสชาติประสาทมันมันทำหูแล้วกลิ่นของมันเนาะ
อืม
เฮาหูกลิ่นของมันแล้วมัน
อืม
เฮากะต่อไปขั้นต่อไปเฮากะ
มันก็จะมีน้ำไหลออกมาหน่อยนึงจากปากเฮา
เออนะเออ หลังจากนั้นเฮากลับมาบ้านดีกว่าเฮ็ดอะว้า
บ่แม่นข้าวเมือบเลยบ่ตะนะ
ยังยังไม่ถึงขั้นตอน
แล้วค่อยๆตีปากกว้างๆมาเลยนะเออ
เออเฮาก็ต้องอะตีบ้างว่าแต่ว่าแค่ระดับแค่นี่บ่ได้เด้อ
มันต้องฮุบ
เออ
กิต้องให้เอา
ฮุบฮุบ โอ้
บ่ต้องให้มันถือเขี้ยวไร
มันถูกแค่บ่ได้
อืม
อืม
ต้องอ้าปากกว้างๆเลยนึงเออ
เออ เราก็นะว่าเออ อืมเบาๆก็นะเบาๆเบาๆนะ
เออ
เนี่ยแต่มึง
เอ้ย
อืมประมาณนี้ให้มันหูถึงรสชาติ
ยังยามได้เขียนเฮามันบ่ได้อัดบ่ทุกสองทางเด้อ
อ่านได้เออ
เออแต่พยายามหยุดบ่ได้จังซั่น
อ่านได้แล้วค่อย
อืม ประมาณแบบนี้
อืม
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 นะเออ
อ้ายอ้า
อ๋ออันนี้อย่าเรียนแบบนะลูก อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือแบบบ่ให้สอนบ่ให้ไปไม่อย่าบอกไม่จับไว้ลูกไม่จับไว้อย่าเบอร์ไม่ดี
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
ไม่เลยเออ
บ่ทันแล้วแหละ
มึงยังรู้ว่าคอกูสิเลิกคำไหนมึงต้องทดสอบ
อ่าทดสอบเลยฮะ อันนี้จากประสบการณ์จากการไปปากซองมาแล้วทุกคน
อืมไม่ได้เป็นบักซองอ้า
เออ
ไอแถวนี้แหละ
แหมอีก
โอ้ยบักกล้วยนี่หว่าโอ้ยมันยังน้อยอยู่ในนี่น่ะ มันยังพอในเจริญเติบโตบักกล้วยนี่น่ะ
อะไรก็มันยังไม่ได้เต็มที่นะเออ
เอ อ มันยังใหญ่บางเต็มทีถ้าถ้าที่เห็นมันใหญ่แต่ดีเขาต้องปะไว้หน่อยนึง
อ่า อ่า
ต้องย่อหัวนะเนาะ
นี่อย่างแม่ เออ เออ
อีแม่เป็นอย่างกับบักกล้วยพ่อแม่กูก็ไม่ได้นำถึงบันได
เออ
เขาเสียหัวอ่าแบบเงือกไก่เขาสิใหญ่ซ้ำใดกว้างซ้ำใดเขามีวิธีก็คือ
เออบู
ฮะ
อันนี้มะกล้วยจ้ะวะ
เออ เป็นยัง
คือมีกิน
นะ ไม่อีบูแม่มันทดลองเอาอันนี้ไปทดลองเลยแม่ว่าอ้าวเฉพาะกล้วยแม่คือบ่เห็นอันจักวีเอาจัก
เออ
อันสองอันวะมือหนึง
โอ้แล้วเป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่อีบูไปลักเอามาเทละน้อยเทละ
อีแห่งก่อน
ที่
น้อย
ว่าอย่าง
ระบบ
อ่า
ที่อันระบบ
นี่เนาะ
แล้วมาวัดแล้วมาทำท้ามาอีนกพื้น
ดาวสิมาทดสอบการว่าคอเฮาสิเลิกสำเร็จเนาะ
หนึ่งสองสามหักกระครึ่ง
มีได้น้อยเดียว
เอ้ยตายแล้ว
โอ้ยปลายมันแข็งอะต้องให้ได้ปลายมันนุ่มก่อน
เออห้ามเอาเคี้ยวทึกอันเดิมนะห้ามเอาเคี้ยวทึกอันเดิมนะ
เออ อันนี้มากวยปะอย่างว่ะ
เออ
เลยหัวนั่นละอย่าเฮียนอ่ะเด้อล่ะนั่นมันบดีได้อละเด้อ
เอาให้มึงเลยไปไซยามมึงเหงา
บ่เฮ้ยกูบ่เอาเอาของแท้แล้วกูนะช่วงนี้มีของแท้แล้ว
อืม
นะ
ของเธอนะหวานนะ
ไปนอน แล้วมันจะกระเป๋าผู้เดียวเลยได้ปะ
แล้วก็ ตายมีแต่ออกไปนอก ไปตลอดสิบเดียวแบบ
แบบแลบเลยฮะนะแลบด่าแลบอะนะ
ไปตลอดจะเป็นเจ้าบุญพักบุพรเนี่ยนะเจ้าบ่าวลูกเอาหลานซอยคอยได้แม่ฮือจะเป็น
เอาลูกเอาเตาเอาลูกเอาเต้า
เอา เอาลูกเอาเต้าซอยคอยได้แม่เจ้าบุบงได้นอนมึงคอยเห็ดเวียงเห็ดเอากินนะเธอเชียร์ให้เจ้า
อืม
โอ้จะคิดว่าเงินหาสิพันมาสิจ้างคอยได้ด่าโอ้ยคอยว่าเอาดอกโอ้บอกว่าคอยเมื่อยเมื่อย
เสก
เออจ้องจ้อง
เอาเสกเล็กนี่เนาะไม่ยังนี่เสกเล็กเนาะ
ไม่ยังนี่
เสกเล็ก
เด็กเลขสี่ร้อยล้านจะจะเด็กเลขสี่ร้อยล้าน
อืมสี่ร้อยล้านได้ดิ
คอยแถมเงินให้นำเออก็ได้อยู่ไปจะไปเห็ดเวียกโลดเดี๋ยวคอยเห็ดเฮียนทำเงียนเงินเห็นสาร
เออมา เออ เป็นรถมาเลี้ยงเคยกลับจ้ะเนาะ
เดชมจริง เดชมจริงเลยนี่
ฮะ
พอได้ไหมพอได้ซื้อร่มให้ลูกเลย
อันแรก
เอาไว้อีหามึง
เพจที่หนึ่ง
ต่อเลยแต่ว่าอัน
หากมันไปได้ทั้งนา
ส่งบ่ได้
พอเลยมินี่เต้นพอเลยลูก
เมียที่เจ้า
กินส้มมะขามทุกคน
อาย เจ้าได้ทุก
กินข้าวแล้วแล้วกินส้มมะขามต่อได้ปะนี่
เราอีกผู้หนึ่งหั้นค่อยเปลี่ยนให้เรากำลังฝากไปมื้อนี้ผู้อยู่อัน อันนี้เกาะอ่า
เจ้ามาหากันแต่จะนั้นจะสุขสบาย
ไม่เอาอันเดอ
เอามา
บรรยากาศเฮิร์ดบาบูนะทุกคน ตอนนี้แดดแห้ง
อันเวียงภูผา
ออกไปใส่บ่ได้เนาะโควิด
ผานะฝากไปใหม่แล้วเด้อจักหน่อยค่อยส่งบิลให้
ไหลแมงวันไว้ไหลแมงวันไว้.